เข้าไปข้างในแล้ว
รับทราบรับทราบ ตายสิเพื่อน เปิดก่อนได้ปูด
อย่าบอกใครนะ
ดาวหนึ่ง
โอ้โห
จะเอารถไปไหมหรือยังไง
เดี๋ยวเราดูธงสามก่อนธงสามน่าจะอยู่ที่เราเนี่ย กลับมาช่วยหน่อยกลับมาช่วยก่อน
เอ้า
เดี๋ยวเราดูธงสามธงสามน่าจะอยู่ที่เรา
เดี๋ยวเพื่อนหลังโดน
จ่าแหบโดนปะ
ก๊อปปี้ก๊อปปี้
จ่ามาแล้วนะจ่า
ตายสองตายสอง
รถพังเหรอครับ
สวยสวย
โอเคไม่เป็นไร ตายสอง
เอาคนมา
จ่าเจ็บ กลับเข้ามากลับเข้ามาที่แฮป
ไปครับกำลังไป
จ่าซัดไปสองอ่ะไม่รู้มันมาแค่สองหรือมามากกว่านี้ มันกิฟละน่าจะมีแค่นี้เอ้ยไม่กิฟเว้ยไม่กิฟไม่กิฟ
เฮ้ยเพื่อนรถมันนั่งได้ไหมอ่ะ ไอ้โคเบล่า รถนั่งได้ไหม
ไปด้วยไปตรงแฮม
เหมือนมีเสียงรถใกล้ธงครับ
เดี๋ยว
มีรถนะครับมีรถ
โอเครับทราบรับทราบ ไอ้โคเบล่ารถข้างหน้า
คุณนะจ๊ะ
รถมา
ตรงนี้นะ
โดน
สวยสวยเห็นแล้วเห็นแล้ว
แท็กนะ
แท็กไหม
โทษโทษโทษ มาเลยมาเลยไปเลย ไป สวยสวย สวยตายไหม โอ้เยี่ยมมาก
มาช่วยแล้วทำไม่ตายนะ
มาแล้วมาแล้ว
จ่าเป็นไง
แตก
คล้ายๆกัน
ไม่รู้กระสุนผมหรือเปล่า
น่าจะต้องหาอะไรปิด
ขอรีกระสุนหน่อย
มีคนครับ
ครับพี่
ผมไม่ยิงสู้นะผมต้องถึงครับ
เมื่อกี้มันแตกเพราะผมไม่รู้หรือว่าเพราะคุณโอเปร่าก็ไม่รู้
ไม่รู้ผมยิงไม่โดน
อ๋อโอเคโอเค
ไม่มีใครยิง
จ่าตรงจ่าเป็นไงบ้างฮะ
ตายเรียบ ศัตรูนะเรามีคุณนาจาเทพอยู่ ผมได้เก็บได้3ตัวแต่เป็นเพื่อนเราตัวหนึ่ง
ผมมีเพื่อนด้วย
คุณคบอยู่ดีๆก็พวดเข้ามาผมก็ ลืมดูไม่ได้ดูแผนที่ไง เข้าตรงเลยนะตรงนี้เคลียร์แล้ว โอ้โหโอ้ยรถโดนอะไรอ่ะ
ทำไมโลจิเป็นงั้นอ่ะ
ทำไมโลจิกระเด็นงั้นอ่ะ
มันบั๊กจ้ะผมเลยหมุนให้เพื่อน
<laughs> อย่างน้อยคุณอาจาก็ฮีโร่นะซัดหมดเลยนะเราหลอกล่อคือเป็นแผนจ่าเห็นนะ
จ่าก็สนใจอยู่ว่าเพื่อนชุบจ่าอยู่เนี่ย
<laughs> ยิงก่อนเถอะยิงก่อนสตอรี่ทีเคที่หลังได้
จ่ามาร์คบาโบ้ให้หน่อยผมจะระยะ อุ้ยอ้าว ล่วง โดนอะไรเพื่อน
ที่วางโทรดีกว่า
โดน
โท
อ๋อมีคนชุบแล้วใช่ไหม
ไอโทกับเฮฟวี่อ่ะ
ผม
อุ้ย
คอนตัก1,000แล้วก็กระสุนที่เหลือกระสุนหมดครับ
อุ้ยโอ้โหไม่ตายเหรอวะ เสียงมันมาเสียงมันมาแล้วเพื่อน
ไปดิระเบิดมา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 
หมอผมนั่งมือตามัว
เราไม่ต้องดันไปเราค่อยๆหลอกยิงมันแถวนี้แหละ
เฮ้ยเฮ้ย อยู่ไหนวะ
ใครตายกิ๊บมา กันแถบกระจาหน่อย ตายแล้วกิ๊บมากันแถบหน่อย
มากระเป๋าลงเหรอ
ไม่ใช่ ความหมายของจ่าคือเอาของลงจากรถก็พอละไม่มีอะไรละแค่นี้แหละขอบคุณมาก
ไอ้จ่าหน้าผม
เล่นเลย
มาย่องย่องอะไรแบบนี้แล้ว
อ๋อไม่ใช่เหี้ยอะไรดำๆวะ
ไม่ได้ย่อง
ตายเพื่อนตาย ตายแล้วตายแล้ว เห็นกี่ตัว
3 40
ตายสอง ได้อีกสอง
ยิงไปทางไหน
ผมว่ามีเดลลี่อุ้ยเหี้ย โอ้โหเรียบร้อย
เรารอตีนไง กันจ่าด้วยเว้ยอย่าไปไหนนะ
ยังรอเลยทางบาโวมาแน่ ดาวหนึ่ง
อ๋อมันอยู่ข้างๆย่าเลย ชาลี
มาใกล้เลยนะจ๊ะ
ดักไว้ดักไว้เราได้เปรียบเราได้เปรียบ เราสนามเหย้า แมนยู
เฮ้ยเขาใกล้แล้วจ๋าระวังเสียงใกล้มาก ดาวหนึ่ง
สวย
เขาจะล่อจ้า
เรามันหน้าล่อตาล่อใจ
ใช่
นี่แหละ จากมันมาอยู่ในแหบนี้ มันแม่งมาเรื่อยๆแหละ
Ну ладно.
โอ้ยเอาเพื่อนโทษทีชิบหายแล้ว <laughs> ผมกำลังหลอนอยู่มันเยอะตรงนี้เดี๋ยวด้วย เป็นกรรมเข้าหัวด้วย โทษโทษโทษเพื่อน <laughs> เฮ้ยข้างหน้าเห็นไหม วิ่งอยู่วิ่งอยู่ จะยิงให้ ไหนแล้ววะ
NE เข้าไปละเข้าไปละเข้าไปข้างในละ เข้าไปข้างในละ
รับทราบรับทราบ ไอสิเพื่อน เปิดก่อนได้ปูด ฝากดูคลิปด้วยนะครับ ขายของก่อนขายของก่อน <laughs> เฮ้ย
หมดยัง
เฮ้ยเอาโทษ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 
เพื่อน
หลอนหมดแล้วตอนนี้
เล่นกันไปก่อนนะอย่าไป
เพื่อนในรถคันนี้มันนั่งได้ไหมฮะ
สะพายก่อน
ได้แต่ว่ามันได้3 4 4 5 คนถ้าผมจำไม่ได้
เดี๋ยวเพื่อนจะไปนะผม
ข้างบนใครอ่ะขอมาได้ไหมขอส่องหน่อยไม่ใช่เพื่อนป่ะ
เดี๋ยวผมพาขึ้นไปข้างบนนะ
โอเคครับ
พาไปหาแท้งเลยนะ
ได้
ลงเลยพ่อหนุ่มตอนนี้แหละลงเลย
ขอบคุณครับ
ไปต่อมันจะเจอคนละ
ครับ ที่หน้าผม ตาย
เราขโมยของเข้ามาแล้วอย่าบอกใครนะ
โอ้หมอช่วยด้วย
หายเต็มเลยเยอะ
โอ้ผมร่วงก่อนนะ แล้วทำไมไม่บอกอะพี่
เลือดก็ไม่เต็ม เหมือนสายเกิน อุ้ยอ้าว
คุณเรือนะ แท็กอยู่บาโว
เดี๋ยวรับทราบครับ
มานี่ละ
แมนหรือเปล่า
เลย
พี่เป็นแมนเป็นหรือเปล่า
ใครรู้บ้างใครรู้บ้าง
ไม่รู้แต่ขาดไหมนะผมยิงไปนัดนึง ไม่ขาดว่ะเยอะเลยหายแล้ว หายแล้ววิ่งมาหาผมแล้ว RIP
โอเคพอกัน มอต้าพอก่อน
เอ้า มีคนตายด้วย โอ้โหเต็มเบ้าหน้า
มีกี่ลูกมีกี่ชุดเนี่ยมีมอต้า มีคนอื่น
มีไปสองชุดสมัครจ่า
มันไม่มีคนนะที่ แสดงว่าต้องโดนอย่างอื่น ไม่ใช่มอต้า
ไหนวะ
โอเค
ตาย
เขาหรือเปล่า เขาก็มีมอต้านะ อ๋อขึ้นเฟรรี่ใช่ไหม แปลก
โอ้ยแตก แตกแตกแตก ผู้ใดมีกระสุนไหม เฮ้ยโรจิ ไม่พอว่ะ จบพอดี
ไม่ทันเลยว่ะ ไม่จ่ายิงได้เยอะจังวะ สงสัยที่เป็นมอต้าเมื่อกี้เนี่ยเลย